อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เปเรสขู่ สิบสอง ทีมก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีก มีสัญญาผูกมัดไม่สามารถถอนตัวได้แล้ว ฟลอเรนติโน เปเรส ในฐานะประธานรายการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกคนแรก ได้ออกโรงเตือนบรรดา สิบสอง ทีมผู้ก่อตั้ง ว่าพวกเขามีสัญญาผูกมัดอยู่ และไม่สามารถถอนตัวได้ ถึงแม้ว่าทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวจะถูกคนในวงการฟุตบอลประณามก็ตาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี ลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาร์เซนอล อินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน ยูเวนตุส แอตเลติโกมาดริด เรอัลมาดริด และบาร์เซโลนา เป็น สิบสอง ทีมที่ได้รับการเปิดเผยรายชื่ออย่างเป็นทางการ ว่าได้ตอบรับการเข้าร่วมโม่แข่งในรายการซุปเปอร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในฐานะสโมสรผู้ร่วมก่อตั้ง โดยที่อีกสามสโมสรนั้นจะมีการเปิดตัวเป็นลำดับต่อไป โดยสโมสรผู้ก่อตั้งทั้ง สิบสอง ทีมนั้น ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง นับตั้งแต่การเปิดตัวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมีรายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นหนึ่งในสองสโมสรที่วิตกกังวลเกี่ยวกับ feedback ที่พวกเขาได้รับ สัญญาของซุปเปอร์ลีกนั้นมีสัญญาผูกมัดกับสโมสร ไม่มีใครสามารถที่จะละทิ้งรายการดังกล่าวได้ พวกเราจะทำงานร่วมกัน เปเรสกล่าวให้สัมภาษณ์กับเอลชิลิงกิโตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ทุกสโมสรได้จรดปากกายืนยันในสัญญาไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอย่างไม่มีปัญหาใดๆ ทั้งนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันอย่างฟีฟ่าและยูฟ่ารวมไปถึงพรีเมียร์ลีกได้ขู่ว่าจะขับสโมสรและนักเตะที่มีส่วนร่วมในซุปเปอร์ลีกนั้น ออกจากทัวร์นาเมนต์ที่พวกเขาจัดอย่างเช่นรายการฟุตบอลโลก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รวมไปถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วย ฟีฟ่าออกโรงขู่ สิบสอง สโมสรแกนนำจัดตั้งซุปเปอร์ลีก หากก้าวไปแล้วไม่มีทางหวนกลับมาได้อีก ประธานฟีฟ่าออกโรงขู่ สิบสอง สโมสรแกนนำที่ร่วมกันจัดตั้งซุปเปอร์ลีก โดยบอกว่าให้คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา เพราะถ้าหากตัดสินใจเลือกไปแล้ว จะไม่มีทางหวนคืนสู่จุดเดิมได้อีกแล้ว จานี่ อินฟานติโน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าออกโรงเตือน สิบสอง สโมสรแกนนำที่จะจัดตั้งซุปเปอร์ลีก โดยบอกว่าให้คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา เพราะถ้าหากเลือกแล้วจะไม่มีทางกลับมาสู่จุดเดิมได้อีกครั้ง สำหรับแผนการตั้งซุปเปอร์ลีกนั้น มีความคิดริเริ่มมานานหลายปีแล้ว แต่การแสดงออกล่าสุดดูเหมือนว่าจะชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา โดยล่าสุดได้มี สิบสอง ทีมที่เปิดเผยโฉมแล้ว ว่าจะอยู่ในบทบาทผู้ก่อตั้งการแข่งขัน และเป็นทีมที่จะปักหลักอย่างถาวร โดยทั้ง สิบสอง สโมสร ประกอบไปด้วย หก ทีมจากลีกของอังกฤษ ได้แก่อาร์เซนอล เชลซี ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ สาม ทีมจากสเปน เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และแอตเลติโกมาดริด และอีก สาม ทีมจากประเทศอิตาลี ได้แก่อินเตอร์มิลาน ยูเวนตุส และเอซีมิลาน โดยล่าสุดทางด้านของอินฟานติโนได้กล่าวว่า ฟีฟ่าขอปฏิเสธการก่อตั้งซุปเปอร์ลีกอย่างเต็มที่ มีหลายสิ่งที่จะถูกทิ้งไป เพียงเพื่อผลประโยชน์ทางการเงินระยะสั้นของคนกลุ่มหนึ่ง พวกเขาต้องคิดกันอย่างระมัดระวัง ต้องไตร่ตรองและรับผิดชอบต่อผลที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากมีบางทีมเลือกจะไปตามทางของตัวเอง พวกเขาก็ต้องอยู่กับผลลัพธ์ของสิ่งที่เลือกนั้น พวกเขาจะต้องรับผิดชอบกับทางเลือกของตัวเอง นั่นหมายความว่าคุณมีทางเลือกแค่ อยู่ต่อหรือไม่ก็จากไปเลย ไม่มีทางที่จะอยู่แบบครึ่งๆกลางๆได้เป็นอันขาด จานนี่ อินฟานติโน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าให้สัมภาษณ์ ตะเพิดพ้นพรีเมียร์ลีก สิบสี่ ทีมที่เหลือของพรีเมียร์ลีกสุดฉุน เตรียมลงมติขับไล่ทีมบิ๊กซิกออกจากลีก หลายสโมสรของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นจะแสดงความต้องการให้ หก ทีมใหญ่ของพรีเมียร์ลีกที่ไปจัดศึกยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกนั้น ถูกขับออกจากการแข่งขันพรีเมียร์ลีกหลังจบฤดูกาลปัจจุบัน ถึงแม้ว่าตามนโยบายของซุปเปอร์ลีกนั้น ทุกทีมที่ลงเล่นในรายการดังกล่าว จะยังสามารถลงเล่นในลีกได้ต่อไปก็ตาม จากการเปิดเผยของเดอะซันสื่อชื่อดังของอังกฤษ หลายสโมสรของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น จะเรียกร้องให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล เชลซี และอาร์เซนอล รวมไปถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ พ้นจากการได้สิทธิ์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบฤดูกาลนี้ ในการประชุมประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน ตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษ ตามรายงานของเดอะซันสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดี โดย หก ทีมดังกล่าวเป็นหนึ่งใน สิบสอง สโมสร ที่ประกาศว่าพวกเขาอยากจะแยกตัวจากรายการระดับทวีปของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเพื่อไปจัดรายการการแข่งขันใหม่ในชื่อของยูโรเปียนซูเปอร์ลีก โดยทั้งหมดบอกว่าพวกเขาจะยังลงเล่นเกมลีกภายในประเทศ กับเกมฟุตบอลถ้วยภายในประเทศต่อไป อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมา ทางด้านของยูฟ่าก็บอกว่าทุกทีมที่ไปร่วมรายการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนั้น จะถูกแบนจากทุกรายการที่ลงทะเบียนกับพวกเขา ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเกมภายในประเทศของชาตินั้นๆด้วย แถมมีโอกาสถูกตัดสิทธิ์จากการเล่นเกมระดับทีมชาติเช่นกัน ซึ่งพรีเมียร์ลีกก็เคยแถลงการเชิงไม่เห็นด้วยกับรายการนี้ไปแล้ว โดยทั้ง สิบสี่ ทีมที่เหลืออยู่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น ตัดสินใจเรียกประชุมกันในวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน เพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆ แต่เดอะซันกล่าวว่าทีมเหล่านั้น เตรียมที่จะลงมติขับไล่ทั้ง หก สโมสรออกจากลีก โดยพวกเขาโมโหมากๆที่ หก ทีมนั้น แอบจัดการกับเรื่องนี้ลับหลังทีมอื่นๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ หก ทีมใหญ่เคยให้คำมั่นสัญญาว่า ตกลงที่จะสนับสนุนพรีเมียร์ลีกแบบเต็มที่ แถมพวกเขาเรียกร้องให้มีการตั้งข้อหาทางวินัยอีกด้วย โดยตามกฎหลักๆแล้วนั้น พรีเมียร์ลีกได้มีข้อกำหนดเอาไว้ว่า มาตรการใดๆก็ตามจะสามารถเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อได้รับการรับรองเป็นอย่างน้อย จาก สามในสี่ ของจำนวนทีมทั้งหมดในพรีเมียร์ลีก หรือก็คือ สิบห้า ทีมเป็นอย่างต่ำ แต่กฎมาตรา บี สิบเอ็ด ระบุเอาไว้ว่า ริชาร์ด มาสเตอร์ ประธานบริหารของลีก แกรี่ ฮอฟแมน ประธานของพรีเมียร์ลีก และเควิน บีสตัน ผู้บริหารของลีกนั้น มีอำนาจที่จะทำการตัดสินใจขั้นเด็ดขาดได้ โดยที่จะไม่มีการเปิดโอกาสให้อุทธรณ์ใดๆทั้งนั้นด้วย หมายความว่ามันมีสิทธิ์อยู่ที่ทั้ง หก ทีมนั้นจะโดนขับไล่ออกจากลีก ต่อให้เสียงโหวตตามกฎแบบทั่วไปนั้นจะไม่มีทางถึง สิบห้า เสียงได้ก็ตาม เจอร์เก้นคล็อปยืนยันจะยังอยู่คุมหงส์แดงต่อไปหลังมีกระแสลาออก เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลยืนยันว่าตัวเขาจะอยู่ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมของสโมสรต่อไป หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าเตรียมที่จะลาออกจากตำแหน่ง กระแสข่าวเรื่องการเข้าร่วมยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนั้นทำให้เกิดกระแสต่อต้านในหลายด้าน ซึ่งหนึ่งในข่าวที่ออกมาก็มีรายงานว่านายใหญ่ชาวเยอรมนีอาจจะตัดสินใจอำลาตำแหน่งในถิ่นแอนฟิลด์ แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ยืนยันว่าจะอยู่ทำทีมต่อไปตราบที่สโมสรต้องการ โดยเมื่อถูกถามว่ารู้สึกผิดหวังกับกลุ่มแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่เป็นเจ้าของทีมหรือเปล่า ทางเจอร์เก้นคล็อปได้กล่าวว่า ผมไม่ได้คิดแบบนั้น ผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ผมอยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปี และบ่อยครั้งที่เจ้าของตัดสินใจโดยไม่ได้ถามอะไรผม และผมก็รับมือกับมัน ผมไม่ได้ต้องการมีส่วนร่วมกับเรื่องแบบนี้ ผมไม่เข้าใจพวกเขา ผมเป็นคนในวงการฟุตบอล มันไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้ผมผิดหวัง ผมอยู่ที่นี่ในฐานะของโค้ชฟุตบอลและผู้จัดการทีม และผมจะทำหน้าที่นี้ต่อไป ตราบใดที่ยังมีคนให้ผมทำมัน ผมได้ยินว่าวันนี้ผมจะลาออกหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าช่วงเวลายิ่งแรงขึ้น แต่ถ้าข่าวมันยิ่งแรงขึ้น นั่นทำให้ผมยิ่งตื่นตัวที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป ผมรู้สึกถึงความรับผิดชอบต่อทีม รับผิดชอบต่อสโมสรและความสัมพันธ์ที่มีกับแฟนๆ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ผมจะพยายามช่วยจัดเรียงมันให้ดี ผมอยู่กับทีมมาหกปี ผมรู้จักเจ้าของ พวกเขาเอาจริงเอาจัง มีความรับผิดชอบและพวกเขาห่วงใยพวกเรา แต่พวกเขาไม่เคยต้องอธิบายการตัดสินใจแบบนี้ให้ผมฟัง หรือต้องมาขออนุญาตกับผม มันคือสถานการณ์ ผมคุยกับพวกเขาบ่อยๆ แต่ผมไม่ได้มีส่วนร่วมกับกระบวนการนี้ และผมเพิ่งจะได้รับข้อมูลเมื่อวานนี้เอง ระบบของอังกฤษมันเป็นแบบนั้น มันมีเสียงเดียวในสโมสรนั่นก็คือผู้จัดการทีม แตกต่างจากเยอรมนี แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ว่าเมื่อเจ้าของพูดอะไรในสิ่งที่พวกเขาต้องพูด แน่นอนผมเองก็แน่ใจกับมันด้วย เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลในช่องของเรามีความคิดเห็นยังไง ถ้าหากลิเวอร์พูลจะไปเป็นผู้ร่วมก่อตั้งของศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีก และอาจจะมีผลกระทบที่จะต้องออกจากรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วย อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ